ในยุคนี้แค่คลิกเดียวชีวิตก็อาจเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ นั่นก็คือกลโกงออนไลน์ มาดูกันครับว่ามิจฉาชีพเขามีวิธีไหนบ้าง แล้วเราจะใช้หลักฐานดิจิทัลเพื่อปกป้องตัวเอง และคนรอบข้างได้อย่างไร เคยถามตัวเองกันไหมครับว่าโลกออนไลน์ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆเหรอ คือเบื้องหลังความสะดวกสบายที่เราได้รับมันอาจจะมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ก็ได้นะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันไม่ได้เป็นแค่พื้นที่สื่อสารอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนเครื่องมือทำมาหากินชั้นดีของพวกมิจฉาชีพไปแล้วทำให้คดีฉ้อโกงออนไลน์พุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจเลย แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายกระบวนการยุติธรรมของเราอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยละครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มจากการรู้ทันกลโกงของพวกมิจฉาชีพกันก่อนเลยดีกว่า รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วพวกเขามีเหมือนกับตำราหรือรูปแบบกลยุทธ์ที่ใช้ซ้ำๆเพื่อหลอกลวงคนอื่นอยู่ สเต็ปแรกเลยนะ เขาจะเริ่มจากโฆษณาชวนฝันที่ดูเกินจริง อย่างเช่นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดแบบไม่มีความเสี่ยง พอเราหลงเชื่อคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอกับเว็บไซต์หรือเพจปลอมที่หน้าตาเนี่ยโอ้โหเหมือนของจริงเป๊ะๆเลย เพื่อหลอกเอาข้อมูลของเราไป จากนั้นเงินที่โอนไปก็จะไหลเข้าบัญชีม้า ซึ่งก็คือบัญชีของคนอื่นที่รับจ้างเปิดทำให้ตามรอยเส้นทางการเงินได้ยากมาก ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ พวกนี้ยังสร้างโปรไฟล์ปลอม โดยเอารูปคนอื่นมาใช้ สร้างเรื่องราวให้น่าเชื่อถือ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการอ้างว่าเป็นบริษัทจากต่างประเทศ เพื่อให้การตรวจสอบมันยุ่งยากขึ้นไปอีก พอเรารู้ทันเกมของพวกเขาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสู้กลับได้ยังไงคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แหละครับ นั่นก็คือหลักฐานดิจิทัล ซึ่งนี่แหละคืออาวุธที่สำคัญที่สุดของเราเลย รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่มิจฉาชีพเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เหมือนกับลายนิ้วมือดิจิตอลนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาในแชท โพสต์ที่เขาใช้หลอกเรา สลิปโอนเงินทุกใบ หรือแม้กระทั่งข้อมูลเชิงเทคนิคลึกๆ อย่าง IP address ทุกอย่างสามารถนำมาประกอบกันเป็นหลักฐานมัดตัวคนร้ายได้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วถ้าเกิดเรื่องขึ้นแล้วล่ะ สมมุติว่าตัวเราหรือคนใกล้ตัวตกเป็นเหยื่อไปแล้ว จะต้องทำยังไง ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เรามีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนมาให้ดูกันทีละขั้นตอนเลย อย่างแรกเลยที่ต้องทำทันทีคือเก็บหลักฐานครับ แคปหน้าจอแชท เก็บสลิปโอนเงิน บันทึกลิงก์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเก็บให้หมดเลยนะครับ จากนั้นรีบไปแจ้งความให้เร็วที่สุด เพื่อให้ตำรวจสามารถอายัดบัญชีปลายทางได้ทัน ขั้นตอนที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีเพื่อช่วยยืนยันว่าหลักฐานดิจิทัลของเราเนี่ยถูกต้อง และนำไปใช้ในชั้นศาลได้ และสุดท้ายก็คือการดำเนินการทางกฎหมาย ทั้งคดีแพ่งและอาญาเพื่อเอาเงินของเราคืนมาให้ได้ครับ เอาละครับทีนี้เราลองซูมเอาออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อย เพราะว่าปัญหาการฉ้อโกงออนไลน์เนี่ยเอาเข้าจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันคือความท้าทายครั้งใหญ่ของระบบยุติธรรมทั้งระบบเลยทีเดียว มันเหมือนการแข่งขันกับเวลาเลยครับ ฝั่งอาชญากรเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอย่าง VPN หรือบัญชีม้า เพื่อหนีไปอย่างรวดเร็วและไร้ร่องรอย แต่ฝั่งกฎหมายเนี่ยกระบวนการมันต้องใช้เวลาในการสืบสวนอย่างรอบคอบเพื่อรวบรวมหลักฐาน เห็นไหมครับว่าฝั่งหนึ่งเร็วและล่องหนได้ ในขณะที่อีกฝั่งต้องเป็นไปตามขั้นตอน มันคือความเสียเปรียบที่เรากำลังเผชิญอยู่ชัดๆเลย นั่นก็แปลว่าลำพังแค่กฎหมายอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่แล้วครับ การจะต่อสู้กับปัญหานี้ให้ได้ผลจริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยครับ ทั้งบริษัทเทคโนโลยี ธนาคาร และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พลังของพวกเราทุกคนในสังคมที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล ประโยคนี้สรุปสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับ การใช้สื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือฉ้อโกง คือความท้าทายของกระบวนการยุติธรรมในยุคดิจิทัล มันไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะครับ แต่มันคือโจทย์ข้อใหญ่ที่สังคมของเราต้องช่วยกันหาคำตอบ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้คิดกันต่อครับว่า แล้วจริง ๆ แล้วความยุติธรรมในยุคดิจิทัลมันขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่กฎหมายที่แข็งแกร่งขึ้นเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่อาจจะอยู่ที่การปรับตัว ความร่วมมือ และการที่เราทุกคนไม่นิ่งเฉยต่อปัญหานี้ ในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้